บริษัท ฮีดากาโยโกเอ็นเตอร์ไพรส์ ผู้นำธุรกิจรีไซเคิลเศษโลหะและอโลหะ และของเสียที่ไม่เป็นอันตราย เดินหน้าต่อยอดสู่เป้าหมาย Net Zero Emission สองพันหกสิบห้า ภายในปี พ.ศ. สองพันหกร้อยแปด ภายหลังจากที่ประสบความสำเร็จในการคว้ารางวัลอุตสาหกรรมสีเขียว ระดับ ห้า เครือข่ายสีเขียว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับมอบถ้วยรางวัลอย่างเป็นทางการ เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา พร้อมประกาศเดินหน้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน Carbon Neutrality ภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด โดยมุ่งหวังเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมสร้างสังคมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อโลกที่น่าอยู่ในอนาคต
ในในส่วนของผมเองนะครับวันนี้คงต้องมาพูดเรื่องของการที่บริษัทฮิดากาโยโกเนี่ยได้รับการรับรองอุตสาหกรรมสีเขียวระดับห้าครับแล้วก็ถือว่าท่านเป็นอยู่ในระดับที่เรียกว่า top อะเรื่องเป็นครีมอะนะครับในจำนวนโรงงาน หกหมื่นสามพัน กว่าโรงเนี่ยนะครับมีมีโรงงานอุตสาหกรรมที่รับการรับรองระดับห้าเนี่ยเพียงเจ็ดสิบสองโรง แต่เจ็ดสิบสองโรงเนี่ยหกโรงงานเนี่ยเป็นของบริษัทนี้นะฮะก็ก็ต้องต้องชื่นชมนะครับแล้วก็ กระทรวงอุตสาหกรรมเองกรมโรงงานอุตสาหกรรมเองก็หวังว่าทางบริษัทเนี่ยฮะก็จะก็จะเป็น หน่วยหนึ่งอ่ะที่มาช่วยขับเคลื่อนให้อุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมทั้งระบบเนี่ยพัฒนาเข้าสู่อุตสาหกรรมสีเขียวครับ
เราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ องค์กรแห่งนี้นะครับที่ ได้ทั้งอุตสาหกรรมสีเขียว แล้วก็กำลังเริ่มเข้าสู่จุดที่เรียกว่า มีการวัดการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจก และมีการตั้งเป้านะครับ ที่ท้าทายมากคือไปสู่ Carbon Neutrality ในปี สองพันสี่สิบห้า แล้วก็ Net Zero Greenhouse Gas ในปี สองพันหกสิบห้า ซึ่งจะสอดรับกับนโยบายของประเทศและนโยบายของโลก นะครับที่มุ่งเน้นที่จะพยายามลดการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกลง
เราเป็นบริษัทไทยนะครับ เป็นบริษัทญี่ปุ่นจริง แต่ว่าได้ ได้ได้ลูกน้องหรือว่าได้พนักงานที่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 เรามอบหมายแล้วก็ทุกคนทำได้ตามเป้าในส่วนหนึ่งครับ อย่างที่ผมกริ่นไปในส่วนหนึ่งก็คือเราก็จะมีเป้าสิ่งที่เราจะตั้ง เค พี ไอ นะครับด้วยลดเอ่อเป็น carbon neutral หรือเอ่อ net zero ในส่วนหนึ่งบังเอิญผมก็มีเป้าของ net zero ในส่วนหนึ่งแต่มันช้าเกินไปผมต้องเอ่อไขเวลาให้ สิบ ปีเร็วกว่านี้ที่ที่ท่านเด่นชัยแนะนำมาในส่วนหนึ่งครับขอบคุณมากครับ ของปีนี้เราจะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณ เก้าร้อย ตัน แล้วก็ carbon neutral ก็คือเราตั้งเป้าไว้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือปี สองพันสามสิบ ถึงแล้ว แต่เราตั้งเป้าอยู่ที่ net zero อยู่ที่ศูนย์เอ่อเอ่อสองพันหกสิบห้า แต่นี่มันช้าเกินไป ผมขอเซตเวลาเอ่อเร็วมาอีก สิบ ปี ให้อยู่ในเป้าของประเทศไทยที่ตั้งไว้อยู่ครับ